อีกคนหนึ่ง
ปริญญา ปริญญาธรรมปริญญาปัญญาหรือใช้คำปริญญาญา อันนี้มีข้อความที่ชัดเจนอยู่ในคัมภีร์ที่สอง ใน ปัญญาญาณวิภังค์ สองอย่างนี้ ไม่เหมือนกันครับ เป็นคนละอย่างกัน อภิญญาแปลว่าความรู้ยิ่ง คือถ้าถอดเครื่องทรงออกก็เป็นอภิญญานั่นแหละครับ ความรู้ยิ่งแต่รู้ยิ่งตรงนี้ไม่ใช่อภิญญาที่เป็นฤทธิ์เดช หรือเป็นเกิดที่เกิดแต่สมาบัติ แต่หมายถึงความรู้ยิ่งถ้าเป็นอภิญญาธรรมคือธรรมที่เกิดเป็นธรรมที่คือรู้ยิ่งนั้น หมายถึงวิปัสสนาภูมินะ มีขันธ์อายตนะธาตุเป็นต้น ที่เราเรียกว่าวิปัสสนาภูมิ คนจะไปปฏิบัติวิปัสสนาหรือสนใจเกี่ยวกับวิปัสสนานั้นต้องเรียน ธรรมพวกนี้ วิปัสสนาภูมิที่เราเรียนกันโดยมากดูเหมือนจะมี6ใช่ไหม มี6แต่ว่าจริงๆแล้วมีเยอะกว่านั้นในวิสุทธิมรรคนั้นจรนัยเป็นหางว่าวยาวเหยียดเลย เรียกว่าอภิญญาธรรมคือธรรมที่ควรรู้ยิ่ง ทีนี้อภิญญาญาณหรืออภิญญาปัญญาก็เรียกนั้น เป็นชื่อของวิปัสสนา เป็นชื่อของวิปัสสนาญาณ ที่เข้าไปกำหนดรู้ขันธ์อายตนะธาตุ เป็นญาณที่เข้าไปกำหนดรู้ธรรมที่ควรรู้ยิ่ง เรียกว่าอภิญญาปัญญา อย่างง่ายๆ อันนี้ปริญญา ปริญญา ที่เป็นตัวอารมณ์อย่างหนึ่ง อารมณ์ของปัญญา คล้ายๆแนวเดียวกับวิปัสสนาญาณนี่แหละครับก็มีอารมณ์ของวิปัสสนาญาณกับตัวปัญญาอีกอย่าง ทีนี้ตัว ปริญญาที่แปลว่าความรู้รอบ ซึ่งท่านแปลกัน ว่าความกำหนดรู้นี่นะครับ มีสามนะครับที่เรียกว่าปริญญาสาม ปริญญาหนึ่ง ญาตปริญญาปริญญาที่สองคือตีรณปริญญา ปริญญาที่สามคือ ปหานปริญญา ญาตปริญญานั้น กำหนดรู้ตาม ความเป็นจริงของ ตัวรูปนามแต่ละอย่างแต่ละอย่าง เราเอาความง่ายๆว่ากำหนดรู้ วิเศษลักษณะ กำหนดญาณลงไปตามนัยยะของวิสุทธิมรรคก็ได้แก่ญาณหนึ่ง ญาณสอง ตีรณปริญญานะตัวนี้ก็อาจจะใส่ญาณสามเข้าไปก็ได้เพราะญาณสามนี่ก้ำกึ่งกัน ตีรณปริญญาคือ การกำหนดรู้โดยการพิจารณาคำว่าพิจารณาตรงนี้ จะไม่ได้หมายถึงตีรณะที่ใช้ในกรณีอื่น แต่หมายถึงการพิจารณาเห็น สามัญลักษณ์ สามัญลักษณะ ของ รูปนามที่ตัวได้เห็นลักษณะเฉพาะมาแล้วเช่นว่าผัสสะมีลักษณะยังไงเวทนามีลักษณะยังไง แล้วก็มีลักษณะ ที่เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาแท้ๆเป็นสามัญลักษณะคืออย่างไร อันนี้เรียกเตียนะปริญญาเพราะนั้นเตียนะปริญญานั้นจะ หมายถึงญาณที่สี่ ปหานปริญญา คือการกำหนดรู้ โดยการประหาร คือก็ถือว่าการที่บุคคลประหารกิเลสได้ เป็นความสามารถอย่างหนึ่ง ไม่ต้องมาถามว่าเขารู้อะไรจึงเรียกปัญญา ที่มีความสามารถประหารกิเลสได้นะเท่านั้นแหละเรียกปัญญาแหละ เราไม่ต้องไปนึกว่าปัญญาคือจะต้องมาคิดนั่นคิดนี่ ปัญญาทำสมาธิก็ถือเป็นปัญญาแบบนั้น เราอย่าเอาวิปัสสนาปัญญาเข้าไปสอบว่าจะต้องมาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หรือเอาจินตายานเข้าไปสอบ ว่าเอ๊ะทำไมคนเข้าฌานแล้วจึงนับว่าเป็นปัญญาอย่างหนึ่ง ท่านถือว่าความสามารถของบุคคลผู้บรรลุธรรมนั้นได้นั่นแหละนับเป็นปัญญา อันนี้เมื่อได้กำหนดรู้สามัญมาโดยลำดับอย่างนี้ก็ เกิดการละ กิเลสเป็นขั้นๆไปตั้งแต่ ญาณที่ห้า เรื่อยไปจนกระทั่งถึงมรรคญาณ นี่เรียกเป็นปหานปริญญา เพราะฉะนั้นปหานปริญญาจึงมีทั้งโลกิยะ แล้วก็มีทั้งโลกุตระ สองขั้น ถ้าเป็นมรรคก็เป็นโลกุตระ อันนี้ก็จะไม่ขออธิบายอะไรให้มากไปกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้น ในนี้นะครับ ปริญญา จึงมีความหมายกว้างกว่าอภิญญา อภิญญยะตัวนี้ เพราะว่าตรงนี้จะตีคลุมไปจนถึง โลกุตระ เรียก ปริญญา นั้นบางทีเขาพูดกันเป็นห้าอย่าง แทนที่จะเป็นสี่อย่างก็เอ๊ะทำไมมีอะไรโผล่ขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง
ยา ยา
ไหนครับ อ๋อตรงนั้นเนี่ย บางทีท่านจะเท่าที่ดูว่าบางทีท่านจะหมายถึงแม้ไม่ได้ญาณนะ ใครที่เข้าไปกำหนดรู้ยังไม่ได้บรรลุญาณเนี่ย ก็ยังนับว่าเป็นผู้ที่กำลังกำหนดรู้ที่ทำที่กำหนดรู้ นะครับตามในนั้นเนี่ยเท่าที่ดู แต่ ถ้าปรับเข้าญาณนั้นก็จะหมายถึงโลกียญาณเท่านั้น ไม่หมายเลยไปถึงโลกุตตรญาณ เรา ดูข้อความหลังจากนี้ต่อไปอีกหน่อยนะครับก็โดยมากจะง่ายๆละธรรมที่ควรละ บำเพ็ญธรรมที่ควรบำเพ็ญแล้วทำให้แจ้งถึงธรรมที่ควรแจ้งนี่ก็เป็นเรื่องของ สมุทัย คือออกมาในรูปของอริยสัจสี่นั่นแหละครับ ก็หมายความว่าจะบอกว่าท่านทำหมดแล้ว ครับพลิกมาหน้า3นะครับวันนี้เราจะ ควรน่าจะพูดให้จบหรือดีหรือไม่ อรหันต์สองประเภท อัญญาณของพระอรหันต์มีอยู่หรือเอาคำถามเก่ามาถามก่อนพระวาทีก็ตอบชี้แจงนะครับตอบแบบชี้แจงตรงนี้ว่า อัญญาณของพระอรหันต์ผู้ฉลาดในธรรมของตน ที่เรียกว่าสัทธรรมกุศลมีอยู่ แต่อัญญาณไม่มีแก่พระอรหันต์ผู้ฉลาดในธรรมผู้อื่น คือปรธรรมกุศล เจ้านี้ก็จะลองถามดูว่าท่านที่เป็นปรธรรมกุศลเนี่ย จะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆหรือ แบบที่ว่าที่ เป็นความไม่รู้แบบไม่ใช่อวิชชานะ เป็นไปได้ไหมที่ว่าพระอรหันต์อย่างพระสารีบุตรเนี่ยจัดเป็นปรธรรมกุศล ท่านจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่มีอะไรที่ท่านไม่รู้เลยเป็นไปได้ไหมครับ ก็ยังไม่ได้แต่ในที่นี้ท่านหมายเอาสังคมธรรมดาธรรมดา ต้นหมากรากไม้ถนนหนทาง ชื่อเสียงของคน แต่เรื่องที่เป็นอุตริสูงเช่นรู้พุทธวิสัยรู้อดีตพุทธะอนาคตพุทธะพระสารีบุตรรู้ไม่ได้ ในนี้ก็ไม่ได้หมายเลยไปถึงตรงนั้นแต่ถ้าจะพูดแบบตีวงออกไปอีก ก็จะเห็นว่าไม่มีใครเลยที่ยกเว้นพระพุทธเจ้าแล้วจะรู้โดยไม่มีส่วนเหลือจริงๆ แต่ว่าตรงนี้ท่านหมายถึงเอาเป็นแบบโลกโลกธรรมดานะครับไม่ได้หมายเลยลึกไปอย่าง เรื่องอย่างนั้น23ถามว่าอัญญาณของพระอรหันต์ผู้ฉลาดในธรรมของตนมีอยู่หรือ อันนี้ก็เป็นการถามโดยอรหันต์แต่ละประเภทเทียบกัน คือต้องการจะ ดึงคำว่าอัญญาณเข้ามาสู่ความเป็นอวิชชา แล้วก็จะบอกว่าทั้งสองประเภทนี้มีอัญญาณ ไม่มีอัญญาณที่เป็นอวิชชาเหมือนกันหมายความอย่างนั้น ผมก็เลย จะไม่ขออ่านที่จริงข้อความที่เหลือหลังจากนี้ ท่าน สกวาทีท่านก็ต้องการจะเอามาเปรียบเทียบกันเพื่อเห็นว่าอรหันต์ทั้งสองประเภทนี้เท่าเทียมกัน ในเรื่องอวิชชาที่เป็นกิเลสว่าท่านละได้เหมือนกันเท่ากันจริงๆ ก็มีความหมายอย่างนี้แล้ว ผู้แต่งก็ได้ยกพระสูตรครับ พระสูตรต่างๆเนี่ยมาแสดงให้ดูเพื่อเป็นการยืนยันหลายสูตรเลยทีเดียวครับ ผม ขอข้ามพระสูตรเหล่านั้นไปโดยไม่อ่านนะครับท่านไปอ่านเองที่บ้านกันแล้วกัน มาดูข้อความตอนท้าย เป็นกรณี ชัดๆที่ปรวาทีได้ยกขึ้นมา คือแปลว่าเรื่องอัญญาณที่เป็นอวิชชาเนี่ยจบกันแค่นั้นแล้ว ชัดเจนแล้วว่า ถ้าหมายถึงอวิชชาเนี่ยก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าหมายถึงอย่างอื่น ก็มีปัญหาแต่ว่าแม้ท่านน่าจะพูดให้มันชัดเจนไป เพราะว่าใช้คำว่าอัญญาณนี่เนื่องจากว่าความหมายมันหมายถึงอวิชชาก็ได้ เวลาเราไปพูดให้เขาฟังเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าอัญญาณ ที่เป็นอวิชชาเจตสิกพระอรหันต์ไม่มี แต่อัญญาณที่เป็นความไม่รู้ ในกรณีอย่างอื่น พระอรหันต์บางประเภทอย่างมีก็จบลงแค่นั้น มาดูข้อ 44 ไม่พึงกล่าวว่าอัญญาณของพระอรหันต์มีอยู่หรือพระวาทีบอกว่าใช่ ประทานโทษเราบอกว่าใช่สกวาทีนะพระวาทีก็ถามว่าพระอรหันต์อาจไม่รู้นาม และโคตร อันนี้เป็นบัญญัตินะครับ ของสตรีและบุรุษทั้งหลาย อาจไม่รู้ทางและไม่ใช่ทาง คำว่าทางไม่ใช่ทางตรงนี้หมายถึง ทางเดินธรรมดา ไม่ใช่ มัคคามัคคายานนะในวิปัสสนาญาณ อาจไม่รู้ชื่อของต้นไม้ คือหญ้าไม้และไม้เจ้าป่า คือไม้ใหญ่ ก็ได้มิใช่หรือพระวาทีก็บอกว่าใช่ ใช่นี่แปลว่าเรายอมรับครับ ว่าพระอรหันต์บางท่านบางประเภทนั้น ก็ไม่รู้สิ่งเหล่านี้ซึ่งมีอยู่จริงๆจึงต้องมีการซักถามท่านผู้อื่นเวลาเดินทางไปนั่นไปนี่มีการซักถามเราไม่รู้แต่ที่พระพุทธเจ้าท่านถามชื่อถามอะไรเนี่ยครับถาม ปิตุภูมิมาท่านมาแต่ไหนนะเป็นการถามโดยมารยาท เหมือนกับเราบางทีเรารู้อยู่แล้วเราก็ยังต้องถามเพราะไม่รู้จะคุยอะไรกัน ก็เลยต้องถามเพื่อแสดงมิตรภาพ ถ้าเรารู้อยู่แล้วบอกผมไม่ถามเพราะผมรู้อยู่แล้ว แล้ว ก็เดินไปหรือไม่บอกอะไรก็เลยเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเราไม่มี มนุษยสัมผัส แต่ถ้าเป็นพระอรหันต์ประเภทนี้ถามคือท่านไม่รู้จริงๆ เมื่อเรายอมรับก็หมายว่าเรายอมรับในแง่นี้นะครับที่อัญญาณที่ไม่ใช่อวิชชาแต่พระวาทีเขาก็บอกว่าแต่อย่างนั้นก็ต้องกล่าวว่าพระอรหันต์มีอัญญาณนะดิ นี่ที่จริงนะ เราต้องการจะให้เขาชี้แจงให้ชัดเจนกว่านี้ ต่อไปข้อ46เราถามว่าเพราะพระอรหันต์อาจไม่รู้นามและโคตร ของบุรุษสตรีทั้งหลายอาจไม่รู้ทางไม่ใช่ทางอาจไม่รู้ชื่อของหญ้าไม้และไม้เจ้าป่าก็ได้ ฉะนั้นญาณของพระอรหันต์จึงมีอัญญาณของพระอรหันต์จึงมีอยู่หรือ ปรวาทีเขาบอกว่าใช่คือต้องการบอกท่านอ้างเหตุผลนี้ใช่ไหม ที่มากล่าวว่าพระอรหันต์มีอัญญาณ เราก็ถามดึงเข้ามาสู่ สภาวะธรรม ว่าพระอรหันต์เป็นไปได้ไหมที่อาจไม่รู้โสดาปัตติผลสกทาคามีผล อนาคามีผลอรหัตผลก็ได้ คือหมายถึงว่ามีอรหันต์บางองค์เป็นไปได้ไหมที่จะไม่รู้สิ่งเหล่านี้ ปรวาทีก็บอกไม่ใช่นี่แปลว่า ชัดเจนนะฮะชัดเจนเรื่องนี้ ในพระไตรปิฎกในยาวยืดเนี่ยนะครับนี่ย่อมาแบบเก็บความละความ ซ้ำออกไปถ้าเยอะก็ยังนับว่าเยอะอยู่ดีนั่นเอง วันนี้เราได้สองเรื่องคราวหน้าอยากพูดเกี่ยวกับเรื่องพระอรหันต์เรื่องอื่นต่อไปอีกนะครับ ผมขอยุติเท่านี้ครับ